สำหรับแปลงปลูกพริกหน้าฝนสไตล์คนสวนทำเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ จ้าเดี๋ยวคลิปนี้สไตล์คนสวนจะพามาเบิ่งไอสถานที่ที่เราจะปลูกพริกหน้าฝนเนาะ ไห้นี้เนาะไห้ที่เราปลูกอะฮะไห้ที่เราไอ้กะ ไห้นี้เนาะไห้ที่เราตากพริกอยู่เนาะเราก็ จะปลูกคือกันเนาะ แล้วก็ไอ้พวกไห้ฮอตนั่นน่ะเอาไว้ นี่เนาะจ้ะสวนพริกฮอตกะ ตรงนี้เนาะตายเรียบร้อยแล้วเนาะ สวนพริกฮอตเฮาทิ้ง ไปได้สองอาทิตย์แล้วเนาะ บ่รู้ว่าสิมี หน่วยเหลือบ่แต่กะ จะปลูกอีกครั้งหนึ่งมองนี้เดือนพฤศจิกาเนาะปีเมื่อกี้นี่นะเฮาปลูกมิถุนาเนาะ เนี่ยถึงมิถุนานี่ก็ครบปีแต่ว่า เฮาทิ่มไปตั้งนานแล้วเนาะ แห้งเรียบร้อยเนาะตายเรียบร้อยนะจ๊ะตายเรียบร้อยเดี๋ยว ไปเบิ่งปลาเนาะเดี๋ยวมาลงมา เอาปลามื้อกินแลงเนาะจ้ะอันนี้คือ บ่อปลาแห้งแล้วแต่ข้างล่างนู้นเนาะมองไถไว้แหละ เราจะปลูกพริกหน้าฝนนั่นเองเนาะจ้ะว่า มองนี้เดี๋ยวอีกจักน้อยเราก็ไถเนาะ บริเวณนี้เลยเนาะเดี๋ยวอัน มาเบิ่งกันนี่เนาะ สถานที่สระก็แห้งไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะลงไป ปลูกตรงนั้นเนาะเดี๋ยวจะลงไปปลูกตรงนั้นเนาะจ้ะ คิดเบิ่งว่าปีนี้เราบ่ได้เอาน้ำชลประทานมาเนาะ ดินเลยแตกระแหง สำหรับน้ำชลประทานเนาะของเราก็มีอยู่เนาะอยู่นี่ประมาณบ่ไกลเนาะก็ประมาณสองร้อย สามร้อยเมตรนี่แหละแต่เราบ่ได้เอาเนาะจ้ะ นี่อันนี้เป็นสวนพริกเก่าเนาะบางปีเราก็ ใช้น้ำจากชลประทานเนาะแต่ว่ามันใช้น้ำเปลืองเนาะก็เลยใช้ระบบน้ำหยดเนาะทุกมื้อนี้ใช้ระบบน้ำหยดก็เลยบ่ได้เอาน้ำชลประทานมาเนาะจ้ะถ้าเอาน้ำชลประทานมา มันเหลือเนาะที่เหลือก็ เอาไว้ข้างบนเนาะข้างบนก็ จะปล่อยปลาเลี้ยงปลาประมาณนั้นเนาะจ้ะสำหรับแหล่งน้ำเราอยู่แถวนี้ถือว่าโชคดีเนาะเราอยู่ใกล้ไอ้ชลประทานเนาะจ้ะ ชลประทานมันก็จะมีอันธรรมชาติที่สมบูรณ์เนาะบริเวณที่เขาเฮ็ดชลประทานมันก็จะเป็นป่าเนาะเมื่อก่อนก็จะเป็นป่า ถ้าเรามองตรงนี้เมื่อก่อนน่ะจะเห็นเป็นต้นไม้เสาไม้เนาะแต่ทุกวันนี้น้ำมันลดเนาะตอมันค่ะ ชาวบ้านก็เอาไปเผาถ่านขายนั่นเองเนาะจ้ะอันนี้คือชลประทานเนาะน้ำใสเลยเนาะจ้ะก็จะมีบางครั้งก็จะมีคนหาปลานี่เนาะมีเรือหาปลาพร้อมเนาะแต่ว่าปีนี้เราบ่ได้เอามาเนาะจ้ะมันก็เลยเฮ็ดให้ แตกเป็นแตกแห้งเป็นแห้งเนาะอันนี้สำหรับพื้นที่เราบ่ได้เอามาปีนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ ไปอั่นเตรียมดินไว้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มันพฤษภาแล้วฝนเริ่มตกเนาะ ฝนตกมาแล้วเนาะ ปกติก็สำหรับชลประทานเนาะ มีทั้งระบบมาเป็นท่อแล้วก็คลองส่งน้ำเนาะจ้ะ นี่อยู่แถวบ้านเราถือว่าสมบูรณ์เนาะ แต่ว่าเราบ่อยากใช้ระบบชลประทานเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ไฟจะเอาครั้งละห้าร้อยบาท แต่ว่าเราเฮ็ดสวนแค่บ่กี่คนเนาะ บ่มีคนเอานำ เราก็เลยยกเลิก อั่น การเฮ็ดชลประทาน เราเลยเจาะน้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำของเราเนาะ ปลูกพริก หนองสระปลาเราเนาะจ้ะ หนองนี้แห้ง ฮอดบ่มีฮอดเวลามาการเคลียร์ติกเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปไฮ่นั้นไฮ่ที่เราสิปลูกพริกเนาะจ้ะ นี้หน้าปัจจุบันเนาะจ้ะ ปลายเดือนเมษาน้ำก็แห้งแล้ว โอ้ นั่นน่ะมีปลา เฮ้ย มีปลาบอนอยู่ด้วยนั่นน่ะ เออ พอได้กินปลาหรืองูนั่นน่ะ เฮ้ย ปลาขอตัวบักใหญ่ นี่เนาะจ้ะ สำหรับสวนพริกฮอตเฮาก็ถึงเวลาจะโละทิ้งแล้วเนาะ แล้วก็ข้างบนน่ะพริกกะเหรี่ยงก็ยังเหลือเนาะ นี่คือสถานที่ที่เราจะปลูกพริกหน้าฝนคือตรงโน้นเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเนาะ เนี่ยกำลังไถเนาะ สามไร่เนาะ ไถได้ครึ่งนึงแล้วแต่ก็หยุดก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเรายังมีพริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเหลือหลายอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ เนี่ยมันยังมีหน่วยเขียวหน่วยน้อยแล้วก็ดอกขึ้นมาใหม่ ถือว่าหลายอยู่ มันเดือนพฤษภาแล้วก็ยังหลายอยู่ แต่ว่าเราก็จะเก็บแค่ชุดนี้พอนะจ๊ะ รุ่นที่มันกำลังเป็นดอกกับหมากเขียวเนี่ย เราก็น่าจะบ่เอาแล้วเนาะจ๊ะ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว นี่แหละคือพริกยอดสนเฮ็ดได้แต่ไอ้หน้าแล้งเนาะจ๊ะ มันจั่งมีสถานที่ตากเนาะ ถ้าฝนตกลงมาแล้วมันบ่มีสถานที่ตาก หรือว่าเราจะเอาไปให้โรงอบมันก็บ่คุ้มทุนเนาะจ๊ะ เพราะว่าถ้าจ้างคนก็โลละสิบแล้ว จ้างคนเด็ดการก็โลละห้าแล้ว ถ้าจะไปอบอีกก็บ่รู้ว่าเขาจะเอาครั้งละกี่บาทเนาะ แล้วยังมีค่าฝุ่นค่าปุ๋ยค่าน้ำที่จะดูแลต่อไปเนาะ เราคิดคำนวณแล้วก็ถือว่าไม่คุ้มทุนเนาะ ก็น่าจะเสียดายเนาะ เบิ่งหน่อยดอกมันก็ยังเต็มอยู่กับหมาก ถ้ารุ่นเขียวๆเนี่ยก็จะเก็บอยู่เนาะจ๊ะ แต่รุ่นที่มันกำลังจะเป็นดอกเนี่ยเราก็จะทิ้งไปแล้วเนาะ ช่วงนี้เราก็จ้างคนอยู่เกือบทุกวันเนาะ แต่ช่วงนี้จะบ่มีคนมาเก็บให้หลายแล้วเนาะจ้ะ มาแค่คนละบางมื้อก็สองคน บางมื้อก็สามคน บางมื้อก็ห้าคนเนาะ ก็จะได้พริกอยู่ประมาณมื้อละร้อย ร้อยกว่าโลเนาะ บ่ถึงสองร้อยโลเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ลงนาแล้วเขาก็ไปขนฝุ่นใส่นาเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยมีคนมาเก็บพริกให้เราเนาะ ก็น่าจะเก็บไปเรื่อยๆจนว่าจะหมดปานนี้เนาะ ปานที่มันกำลังเป็นหน่วยแดงๆนี่แหละเนาะจ้ะ แล้วเราก็ไปเอามาล้างเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการล้างเราเนาะ สำหรับพริกเราเนาะ อันนี้ค่ะ มีกาเนาะ เด็ดนำบ่ทัน จ้างคนเด็ดนำบ่ทัน เพราะว่าไอ้ มันหลายเนาะ คนเด็ดกะ คนเด็ดกะเด็ดนำบ่ทัน ขนาดเราเอาไปจ้างคนเนาะ เอามาล้างล้างล้างเนาะ อันนี้จะล้างน้ำ เราจะล้างอยู่สองสามน้ำหมดเลยเนาะ ล้างน้ำเนาะ เอาอยู่ตัวนี้มาใส่ตัวนี้เนาะ จะเอามาล้างทั้งที่มันก็บ่ได้ขี้ร้ายเนาะ มันก็บ่ได้เป็นหยังแต่ก็ต้องล้างเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะล้าง อยู่นี่จะล้างอยู่สามน้ำเนาะ นี่ นี่ แล้วค่อยเอาลงไปตากเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ถึงว่าจะมีเพลี้ยหรือบ่มีเพลี้ยก็ต้องล้างเนาะ เพราะว่าเราเคยล้าง แม้แต่ฝนตกมา แม้แต่ยาฆ่าแมลง เราก็บ่ได้ฉีดแล้ว แต่เราก็ล้างเนาะ ดูล้าง <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็บ่ล้างดอก เพราะว่าฝนตกทุกสามวันมันก็ส่ำล้างออกเนาะ ฝุ่น เศษฝุ่นเศษหยังก็ยังบ่ทันได้มีเนาะ แต่อันนี้เราเอามาแล้ว เราไอ้บ่มไว้ก่อน เราเลยมาล้างอาจจะมีเศษฝุ่นเนาะจ้ะ ประมาณนี้ ถ้าฝนบ่ตกเนาะก็จะตากอยู่สามแดดเนาะ แดดที่สี่เราก็เก็บเนาะจ้ะ ก็จะเอาไปคัดเทื่อนึงเนาะ อันนี้ยังจะคัดหน่วยด่างมันออก หน่วยที่มันด่างเนาะ อันนี้คือหน่วยที่มันด่างหรือว่ามันส้มแบบนี้เนี่ย ก็คัดแยกออกเป็นโลละร้อยเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนที่เขาเก็บน่ะ เขาเก็บบ่สุกเนาะ เก็บหน่วยเหิบมันเนาะ แล้วทีนี้เราบ่มสามมื้อมันก็ยังบ่ได้สุกเด้ มันก็เลยเป็นลักษณะสีแบบนี้เนาะ พริกก็ถือว่าได้สามแดดแล้ว แห้งกรอบคักแล้วเนาะ แล้วก็ฝนก็กำลังจะมาเนาะ เดี๋ยวฟ้าวเดี๋ยวจะเก็บบ่ทันเนาะจ้ะ อุปสรรคของพริกตากแห้งเนาะจ้ะ ฝนตกนั่นเองเนาะ ฝนตกแล้วเนาะจ้า นี่เกือบเก็บบ่ทันเนาะ สะไคร้ตะเก็บทันเนาะจ้า ฝนตก จังแม่นมันตกดีเนาะจ้าปีนี้ มิฉะนั้นแล้วเนาะจ้ะ พริกยอดสน ถ้าผู้ใดอยากปลูกก็ต้องปลูกแต่หัวปีเนาะ ถ้าฮอดหน้าฝนแล้วก็คือสไตล์คนสวนก็จะทิ้งไปเนาะ นี่ประมาณนี้เลยเนาะ สวนยอดสนนะจ๊ะ นี่เนาะจ้ะ มาเบิ่งภาพบรรยากาศวันที่แปดพฤษภาเนาะ ข้าง ข้างหลังก็จะไถปั้นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่สังเกตว่าจะมีคู่มีร่องแล้วเนาะ แต่อันนี้ก็ยังแห้งอยู่คือเก่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจังลงไปเบิ่งว่าเขายกร่องแบบใดเนาะ นี่มองนี่เลย มองบริเวณเนาะ เนาะจ้ะ ณ ปัจจุบันวันที่แปดพฤษภายกร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มองนี้สามไร่เนาะ ที่จะปลูกหน้าฝนก็ยกร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่าให้ฟังว่าเฮายกร่องแบบนี้ เฮาหว่านปูนขาวหรือยัง เฮาหว่านขี้ไก่หรือยังเนาะจ้ะ แม้แต่เมล็ดพันธุ์เฮาก็ไปซื้อมาหรือยัง เฮาจะปลูกพันธุ์ใดหน้าฝนเนาะจ้ะ แล้วก็พวกจะมีอุปกรณ์หยังแหน่ พวกสายน้ำหยด พวกผ้าคลุมแปลงบ่หรืออิหยังหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเบิ่งเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ ว่าหน้าฝนเนี่ยเราจะปลูกพริกพันธุ์ใด แล้วก็จะได้ขายราคากิโลเท่าใด แล้วก็หน้าฝนเนี่ยเฮ็ดยากบ่ เชื้อราจะลงบ่ หรือว่าจะได้ขายบ่ ผลผลิตหน้าฝนเนาะ จะเป็นราคาแบบใดก็อย่าลืมกดเนาะ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเราจนจบเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า